สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นหนังสือดี อี พี นี้เป็นกฎที่ สิบ ของ สิบห้า กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิตของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ โดยกฎที่ สิบ มีชื่อว่ากฎแห่งยางยืด เจ็ด เทคนิคการขยายขอบเขตความสามารถ คุณจะหยุดเติบโตเมื่อสูญเสียความตึงเครียดจากความต้องการก้าวหน้า จากจุดที่ตัวเองอยู่ไปยังจุดที่ตัวเองสามารถไปถึง มีแต่คนปานกลางที่คิดว่าตัวเองทำดีแล้วอยู่เสมอ ต่อไปนี้เป็น เจ็ด เทคนิคการขยายขอบเขตความสามารถ หนึ่ง มีไม่กี่คนที่อยากขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง คนส่วนใหญ่ใช้ความสามารถของตัวเองเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น และแทบไม่ได้พยายามบรรลุศักยภาพของตัวเองเลย พวกเขาไม่มีความตึงเครียดที่จะกระตุ้นให้สร้างการเติบโตในชีวิต และมีความต้องการเพียงน้อยนิดที่จะขยายขอบเขตความสามารถ เรื่องที่น่าเศร้าคือ ผู้ที่จบการศึกษามัธยมม.ปลายจำนวนหนึ่งในสามไม่เคยอ่านหนังสืออีกเลยหลังจากเรียนจบ เช่นเดียวกับผู้สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยจำนวน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดวิดโกดีน ผู้จัดพิมพ์ กล่าวว่ามีชาวอเมริกันเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเข้าร้านหนังสือ ผมไม่รู้ว่าผู้คนตระหนักถึงระยะห่างระหว่างจุดที่ตัวเองอยู่กับจุดหมายที่ตัวเองสามารถไปถึงมากน้อยแค่ไหน แต่ดูจะมีน้อยคนมากที่อ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง และลดระยะห่างนั้น มีผู้คนมากมายที่ยินดีที่จะใช้ชีวิตแบบปานกลาง คุณอาจสงสัยว่าแล้วมันแย่ตรงไหน ลองอ่านสิ่งที่เอ็ดมันโกเดเขียนไว้ แล้วพิจารณาดูครับ ปานกลางเป็นคำที่คนล้มเหลวใช้อ้างเมื่อครอบครัวและเพื่อนฝูงถามว่าทำไมพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ปานกลางอาจหมายถึงคนที่อยู่จุดสูงสุดของกลุ่มคนล่างสุด คนที่เก่งสุดในหมู่คนที่ห่วยที่สุด คนที่อยู่ต่ำสุดของกลุ่มคนบน หรือคนที่ห่วยที่สุดในหมู่คนที่เก่งที่สุด แล้วคุณล่ะเป็นแบบไหน ปานกลางหมายถึงเป็นคนธรรมดาพื้นๆทั่วไป ไม่สลักสำคัญ แพ้ขาดลอยและไร้ตัวตน การเป็นคนปานกลาง คือข้ออ้างของคนขี้เกียจ ขาดความกล้าที่จะลุกขึ้นมายืนหยัด และปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม การเป็นคนปานกลาง คือการใช้พื้นที่บนโลกโดยขาดจุดประสงค์ การเดินบนเส้นทางแห่งชีวิต โดยไม่เคยจ่ายค่าผ่านทาง การเป็นคนปานกลาง คือการใช้ชีวิตไปวันๆ แทนที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ มันคือการปล่อยเวลาในชีวิตให้ผ่านเลยไปเฉยๆ แทนที่จะใช้เวลานั้นอย่างเต็มที่ การเป็นคนปานกลาง คือการถูกลืมไปจากโลกนี้ ในขณะที่คนประสบความสำเร็จเป็นที่จดจำจากผลงาน แต่คนปานกลางที่ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบเงียบๆจะถูกลืมเลือนไปเฉยๆ การเป็นคนปานกลาง คือการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดต่อตัวเอง มนุษยชาติ คำจารึกบนหลุมศพที่น่าเศร้าที่สุดคือ ที่นี่ฝังร่างของคุณและคุณนายปานกลาง ซากของคนที่อาจเป็นอะไรต่อมีอะไรได้ แต่พวกเขามีความเชื่อว่าตัวเองเป็นได้แค่คนปานกลาง สอง การยอมรับสภาพที่เป็นอยู่นำไปสู่ความไม่พอใจในท้ายที่สุด ผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติแล้ว คนส่วนใหญ่ถูกล่อลวงให้พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ โดยเลือกความสบายใจมากกว่าการบรรลุศักยภาพ เพราะเขาติดอยู่กับแบบแผนและกิจวัตรที่คุ้นเคย ด้วยการกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีเดิมๆ กับผู้คนกลุ่มเดิมๆ ในเวลาเดิมๆ และได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ การอยู่ในคอมฟอร์ตโซนอาจทำให้คุณรู้สึกดีก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็นำไปสู่การใช้ชีวิตแบบปานกลาง ความไม่พอใจในท้ายที่สุด ดังที่อับราฮัม มาสโลว์ นักจิตวิทยาเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณวางแผนที่จะเป็นสิ่งที่ต่ำกว่าความสามารถของตัวเอง คุณอาจไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต ถ้าคุณยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ แล้วสงสัยว่าทำไมชีวิตไม่เป็นดั่งที่ใจหวัง คุณจำเป็นต้องตระหนักว่าคุณจะบรรลุศักยภาพได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีความกล้าที่จะผลักดันตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซน และทำลายกรอบความคิดแบบคนปานกลาง คุณต้องพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณคุ้นเคย ปลอดภัย และมั่นคงไว้ข้างหลัง คุณต้องเลิกหาข้ออ้างและก้าวไปข้างหน้า คุณต้องพร้อมเผชิญกับความตึงเครียดจากการขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง สาม การขยายขอบเขตความสามารถเริ่มจากภายในเสมอ คนส่วนใหญ่มีความฝัน ไม่ว่ามันจะแจ่มชัดหรือไม่ก็ตาม ทว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่พยายามไล่ตามความฝันของตัวเอง อะไรคือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาไล่ตามความฝัน แล้วคุณล่ะ อะไรที่ขัดขวางคุณเอาไว้ พึงระลึกไว้เสมอว่าเหตุการณ์ส่วนใหญ่ในชีวิตเกิดจากสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกและสิ่งที่คุณทำ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมากเท่านั้น จิมโรนกล่าวไว้ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดดูพยายามสุดความสามารถเว้นแต่มนุษย์ ต้นไม้ทำได้เพียงเติบโตจนสูงใหญ่ที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ในขณะที่มนุษย์ได้รับสิทธิ์เลือกได้ว่าจะพยายามสุดฝีมือหรือพยายามแค่นิดๆหน่อยๆ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วทำไมคุณไม่ลองขยายขอบเขตความสามารถเพื่อท้าทายตัวเองดูล่ะ คำถามคือ แล้วคุณจะหาแรงขับเคลื่อนจากภายในเพื่อขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองจากไหน ลองเปรียบเทียบสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่กับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็ได้ครับ แล้วทำเหมือนมันเป็นการแข่งขัน โดยคุณจะต้องไปถึงจุดที่คุณสามารถไปถึง ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง ให้ถามคนที่ใส่ใจและเชื่อมั่นในตัวคุณ ถ้าในชีวิตคุณไม่มีคนที่ตรงตามคุณสมบัติที่ว่ามา ให้มองหาที่ปรึกษาที่ช่วยให้คุณมองเห็นภาพตัวเองในแบบที่คุณสามารถเป็นได้ ไม่ใช่แบบที่คุณเป็นอยู่ แล้วใช้ภาพนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณเริ่มขยายขอบเขตความสามารถ สี่ ขยายขอบเขตความสามารถต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงเสมอ ในช่วงเวลาแห่งการขยายขอบเขต คือตอนที่คุณทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ผลักดันตัวเองมากขึ้น และก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน การทำเช่นนี้ต้องอาศัยความกล้า แต่ข่าวดีคือมันช่วยให้คุณเติบโตในแบบที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ และแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่นักประพันธ์อย่างจอร์จ เอเลียตกล่าวว่า การเป็นคนที่คุณจะเป็นได้นั้นไม่มีคำว่าสายเกินไป ห้า การขยายขอบเขตความสามารถทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น ความเป็นเลิศจะดูห่างไกลจากสิ่งที่เป็นบรรทัดฐานมากขึ้นทุกที ถ้าว่าคนที่ทำตามกฎยางยืด โดยพยายามขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองนั้น จะแตกต่างจากคนรอบข้าง ถ้าหัวหน้าของคุณให้คุณเขียนรายงานแนวโน้มภาพรวมในปีหน้าของผลิตภัณฑ์หนึ่งๆ ให้คุณตระหนักไว้เลยว่า เขามีคำตอบอยู่ในใจบ้างแล้ว ดังนั้นจงทำงานให้มากกว่าที่คุณได้รับมอบหมาย เพื่อยืนยันการคาดการณ์ของเขา โดยค้นคว้าเพิ่มเติม รวบรวมข้อมูล และย่อยข้อมูลออกมาให้เข้าใจง่าย เพื่อส่งมอบผลงานที่ช่วยขยายขอบเขตความคิดของเขา กล่าวคือ คุณต้องมอบสิ่งที่ทำให้หัวหน้าของคุณอึ้ง ทึ่ง และตะลึง มันควรเป็นสิ่งที่สดใหม่และน่าสนใจ จนเขาสามารถเอาไปบรรยายกับหัวหน้าของเขาต่อได้ แนวคิดเช่นนี้จะช่วยขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้า และพาตัวคุณไต่เต้าขึ้นไปในไม่ช้า หก ขยายขอบเขตความสามารถอาจกลายเป็นวิถีชีวิตได้ ผมเชื่อว่าเมื่อคนเราหยุดขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง ก็จะหยุดใช้ชีวิตอย่างแท้จริงไปด้วย เราอาจยังมีลมหายใจ สัญญาณชีพจรยังปกติ แต่เราจะรู้สึกว่างเปล่า ส่วนโอกาสยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็หลุดลอยไป ดังที่บรรณาธิการชื่อเจมส์ สตรินไวท์กล่าวไว้ว่า ธรรมชาติแสดงให้เห็นอยู่ทุกแห่งทุกหน ว่ามันต่อต้านความเกลียดค้าน ทุกสิ่งที่ไม่ดิ้นรนและหยุดนิ่ง จะเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว คนเราต้องดิ้นรนเพื่อก้าวไปสู่อุดมคติ โดยพยายามปีนให้สูงขึ้น และไปให้ไกลขึ้นอย่างไม่ลดละ เพราะนี่คือสิ่งที่ช่วยพัฒนาความเป็นมนุษย์ และคุณลักษณะที่ดี เจ็ด การขยายขอบเขตความสามารถช่วยให้คุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มหาตมะคานธี รัฐบุรุษแห่งอินเดียกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และสิ่งที่ดีกว่าซึ่งเราสามารถทำได้นั้นเพียงพอที่จะแก้แทบทุกปัญหาบนโลกใบนี้ ความแตกต่างนั้นคือช่องว่างระหว่างการทำสิ่งที่ดีและการทำสิ่งที่ยอดเยี่ยม การจะปิดช่องว่างดังกล่าวนั้นต้องอาศัยความเต็มใจของเราที่จะขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง คนที่อยู่ฝั่งดีจะใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนแห่งความพอใจ สิ่งที่พวกเขาทำอยู่ในระดับที่พอรับได้ พวกเขารักษากฎและไม่ก่อปัญหา ทว่าพวกเขาอาจสร้างความแตกต่างได้ถ้าทำตามกฎยางยืด ส่วนคนที่อยู่ฝั่งยอดเยี่ยมนั้นใช้ชีวิตในดินแดนแห่งความเป็นไปได้ ซึ่งเป็นที่ที่ประสบความสำเร็จแบบไม่ธรรมดา พวกเขาทำมากกว่าที่ตัวเองเชื่อว่าจะทำได้ แล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยการตั้งหน้าตั้งตาขยายขอบเขตความสามารถของตัวเองออกไปเรื่อยๆ และออกจากคอมฟอร์ทโซนครั้งแล้วครั้งเล่า ในตัวคนเราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ถ้าเราขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะสามารถเติบโตจนผลิดอกออกผลได้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือความเปลี่ยนแปลงในตัวเราท้าทายให้เราสร้างความเปลี่ยนแปลงรอบตัวด้วย การที่เราเติบโตทำให้เราเชื่อว่าคนอื่นๆก็เติบโตได้เช่นกัน และเมื่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเต็มไปด้วยความเชื่อนั้น ทุกคนก็พร้อมใจกันขยายขอบเขตและพัฒนา การนิ่งเฉยจะถูกแทนที่ด้วยการสร้างความเปลี่ยนแปลง และนั่นคือวิธีที่เราจะเปลี่ยนโลกรอบตัวครับ ต่อไปนี้คือการนำสามกฎแห่งยางยืดไปใช้ในชีวิต หนึ่ง ชีวิตด้านใดที่คุณพึงพอใจและเลิกขยายขอบเขตความสามารถของตัวเอง ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นอะไร คุณจำเป็นต้องมองหาความตึงเครียดภายในเพื่อขยายขอบเขตความสามารถอีกครั้ง ค้นหาความไม่พอใจในตัวคุณเพื่อเดินต่อไป ศักยภาพด้านใดที่ยังขาดอยู่ เป้าหมายใดที่คุณยังไปไม่ถึง ทั้งที่รู้ตัวว่าทำได้ นิสัยอะไรที่ขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า และด้านใดของชีวิตที่คุณเคยสร้างความสำเร็จได้ แต่ตอนนี้กลับทำไม่ได้แล้ว จงจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นกุญแจสำคัญสู่การเติบโต จงใช้ความไม่พอใจของตัวเองเป็นตัวกระตุ้นในสิ่งที่คุณเลิกไปกลางคัน สอง จงรักษาความตึงเครียดเอาไว้ เพื่อเป็นแรงส่งให้คุณไปยังจุดที่คุณสามารถไปถึง โดยตั้งเป้าหมายระดับกลางให้ตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเป้าหมายของคุณนั้นอยู่ใกล้เกินไป คุณจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โดยสูญเสียความตึงเครียดอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเป้าหมายนั้นอยู่ห่างเกินไป มันอาจยากเกินเอื้อมถึง จนบั่นทอนกำลังใจของคุณได้ คำถามคือ คุณควรรักษาความตึงเครียดเอาไว้นานเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมที่สุด สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี ให้คุณเริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับบุคลิกภาพของตัวเอง จากนั้นทบทวนเป้าหมายเหล่านั้นอีกครั้ง เมื่อสิ้นสุดแต่ละระยะข้างต้น แล้วพิจารณาดูว่าระยะใดเหมาะแก่การรักษาความตึงเครียดมากที่สุดสำหรับคุณ คุณต้องตั้งเป้าหมายไม่ให้ไกลเกินเอื้อม ไม่ง่ายเกินไป แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ การหาระยะที่เหมาะสมให้เจอ เพราะว่ามันจะสร้างผลตอบแทนให้คุณมหาศาล สาม ถ้าต้องการเป้าหมายระยะยาวเพื่อขยายขอบเขตความสามารถอยู่เสมอ ลองนึกถึงเรื่องสำคัญสำคัญที่คุณจะลงมือทำได้ ก็ต่อเมื่อบรรลุศักยภาพสูงสุดแล้วเท่านั้น จงฝันให้ใหญ่ แล้วตั้งมันเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณ โอเคครับ กฎที่สิบ กฎแห่งยางยืด เจ็ด เทคนิคการขยายขอบเขตความสามารถก็จบลงนะครับ อย่าลืมติดตามกฎต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สรุปสั้นหนังสือดี ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ